จริงๆวันนี้ไม่ใช่มีแต่แค่ปายนะทุกคน มีอีกสองคน อีกคนนึงชื่ออะไรผมจำไม่ได้ ด้วยดูแต่น้องปายแล้วก็น้องอาตินเนี่ย เขาก็น่ารักค่ะ น้องเขาก็น่ารักเนาะ เอ็นดูเขา แล้วก็อีเจ้าดื้อของเราก็ไม่ธรรมดา ดื้อ น้องอาตินนี่เขาเคยขึ้นเวทีกับน้องปายหลายเวทีแล้วนะ หลายเวทีแล้วกับน้องนุกก็เคยอยู่แต่น้อยมาก น่าจะนับครั้งได้แต่กับน้องปายนี่หลายเวทีอยู่เนาะ หลายเวทีเขาก็น่ารักนะคะ เขาก็น่ารักแต่ด้วยเราไม่ได้เป็น FC น้องเขาด้วยเนาะ เราก็แบบ นี่แหละ <laughs> จะพูดอะไรในบุ๋ม ทุกคนน่ารักจบคอนดูสิ ดูคนสวยของเราสิ เต้นตลอดจ้า ตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ คือตกลงไปเป็นนักร้องหรือเป็นแดนเซอร์ ไปร้องเปล่า ไปเต้นใช่ เอ็นดูนาง นางเต้นเก่ง ชอบเต้นแหละ
นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษาหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้จะได้เป็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทรโอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
แรงแรง
กำลังเข้าสู่บริการรักษาหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเป็นนะ ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทรโอ้
มีจังหวะเป็นของตัวเอง เหนื่อยหรือเปล่าจ๊ะเหนื่อยไหมจ๊ะ ไม่เหนื่อยใช่ไหมจ๊ะ ยังไหวหรือเปล่า ร้อนหรือเปล่าจ๊ะร้อนไหม ไม่ร้อน เหนื่อยไหม เก่งมาก อะไรนะจ๊ะ เป็นตามที่คาด โนหนึ่งจะมาขอเพลงอะไรนะครับ
Slow motion
เดี๋ยวจะเล่นให้เลย slow motion โอเค วันนี้เรามาร่วมงานกับวันนี้มีใครบ้างพี่ อาจีน เอาทุกคนมาอะ คนละคนศิลปินวันนี้มีใครบ้าง มีพี่ป๊ายโอ้พี่ปายปายมา ขอโทษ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 ครับโทษโทษ มีน้องปายปายโอริโอ ใช่ไหม ใช่แหละเพิ่งอายุ18เอง เพิ่งเข้าผับได้ครั้งแรกครับมันก็จะเขินๆหน่อย อะไรจ๊ะ โทษ ไป18แล้วก็15อะไรคิดอะไร รู้นะฉันรู้นะว่าเธออยากกินเบียร์อยู่ วันนี้มีศิลปินมากมายหลายท่านเลยครับผม พี่อ๋ออยู่ทางนู้นเหรอ อยู่ในช่วงสุดท้ายกับพวกเรา On the Last แล้ววันนี้มีพี่อาตินขึ้นมาด้วยนะครับผม ขอสองมือคนที่โสดในค่ำคืนนี้หน่อยมีปะจ๊ะ ร้อนกันไหม ถ้าใครร้อนสองมือขึ้นมาจ้าเฮ้ ลุกขึ้นมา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 
สวัสดีครับ
เย้เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับเลยเฮ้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 
เฮ้จ้ะ
เฮ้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 
ไปเที่ยวบุญบั้งไฟกันอยู่วะ กันไปสองมือกันมาสูงๆจ้า
ช่วยกัน กระโดดนะเฮ้เฮ้
ว้า โอ้โดโดสแบงมาถึงปลายแหลมก็ร่วงก็ร้อยฝนมาตกมาห้อยมาถึงเวลาขอพักขอฝนคนที่อยู่เมืองไกลที่ถึงบ้านป้อมาจากไปโดนโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
โอฮะโอละนอ
กินยังโตตีตรงยังโตตีตรงยังโตตีตรงเอาอย่าเผายังโดนโหเฮ็ดหน้
เตรียมพร้อม
คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามบ้านอย่างไรโอ้โอ้
ช่วยกัน
โอ้
โอฮาโอละ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักและใจให้หายเหนื่อย
เข้ากัน คืนหนมาแผ่นดินอีสาน
สองมือ
One two three
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกออดบอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งมาแต่งเป็นนวยตก
เคยเคยให้มันเคยเป็นวีโอฮาโอฮาโอฮาโอ
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมาทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาทุกข์ต้องโศก
กลับคืนมาเหมือนกันสักครั้งกลับคืนมาเหมือนกันสักทีโอฮาโอฮาโอฮาโอ
โอ้
ฮาโอฮาโอ
จังว่าสาวสำน้อยสงการได้คอยเจ้าบ่เตาคิดฮอดเด้หนจนใจปวดร้าวปวดร้าวไอ้ปวดร้าวปวดร้าวจากว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บังไฟด้วยกันไปก่อนไอ้ยังหำฮอดคิดถึงเจ้าไอ้ยังพังฮอดคิดฮอดเจ้าคิดถึงเจ้า
สายสายสายพี่น้องฟังเสียง เฮ้เฮ้
ช่วยกัน ออกจากเมือง มาโอบกอดความรักที่เรายังคุ้น
ที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรัก
และใจให้หาย
ใช่ เข้ากันเรียบร้อย
ดินอีสานสองมือ
One two three go
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกบังไฟคอยฝนมันตกออดบอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งมาแต่งเป็นนวย
ตกเคยห้วยมาเคยเป็นวีโอฮาโอฮาโอ
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงจะมาทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามาต้องกันสักครั้ง
กลับคืนมาเหมือนกันสักทีโอฮาโอฮาโอ เฮ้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 
โอ้โอ้โอ้
ช่วยกัน สุดยอด
เสียงดังๆให้กับพี่อาร์ติ
ขอบคุณให้กับน้องปายปาย
เฮ้เฮ้
ไป โอ้โห ชะ
ช่วยไปทัดใจว่าผู้สาวเขาสิเขาเรื่องหอ
เข้าไปในงานเป็นสถานหลังคาเรือนบ้านสะทบ
นำเต้นเลยนะ ชะ
เขาคงสีคันเขาคงสียอมมันต่อยอแล้วแต่สีเห็นโลกเขาไม่อยากเป็นภาพไม่ขาดใจ
ชะชะ
ไปสุขไปสัมผัสเอาแล้วแต่เดินสาวไปที่สวรรค์รัก
ว่าไงจ๊ะ
เธอมีแห่งชื่อว่าตาย
เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้จะกอดแฟน